ตอนนี้ก็อยู่ไทเปละเดี๋ยวกำลังจะไป yangmingshan ตอนนี้เราลงมาจากรถไฟ MRT สายสีแดงนะครับ เรื่องลงสถานีที่เจียนถาน แล้วก็เดินออกมาที่ทางออก 3 จะมาเจอป้าย เราขึ้นรถสาย 260 จะมี ป้ายข้างล่างบอก ตอนนี้ก็ถึง yangmingshan แล้ว เราก็ลงรถบัสมาได้เลย ซึ่งรถบัสนี้ก็คือจ่ายตังค์ตอนขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องจ่ายตังค์ตอนลงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป ซื้อบัตร กันแล้วไปนั่งรถบัสไปที่ yangmingshan ตอนนี้ก็ซื้อบัตรมาแล้วใบละ60 ดอลลาร์ไต้หวันนะ ซึ่งจากทางที่ลงรถบัสแล้วอ่ะก็มาต่อคิวเลย เดี๋ยวเขาจะมีรถบัสวนเวียนรอบมารับเราพาไปเที่ยวต่างๆ ตอนนี้เราถึงอีซือผิงกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ทะเลสาบนะครับ ตอนนี้คือสถานที่ที่ 6 ซึ่งเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไป เป็นอีซือผิง trail อีซือผิง trail แล้วก็เดิน มาถึงตรงนี้ ใช้เวลามา 15 นาที ตอนนี้ก็เดินไปแล้วก็ประมาณ 2 กิโลนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเสียวอยู่เคงกันนะครับ นั่งรถบัสไป ลมแรงมากเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับ ก็ได้กลิ่นแบบกำมะถันกำมะถันนิดนึงนี่ อยากให้ได้ฟังเสียงของ เสียงที่ออกมาจากภูเขานะ สถานที่ตรงเนี้ยมันเป็นภูเขาไฟมาก่อน แล้วมันดับไปแล้ว ซึ่งตอนเนี้ยมันก็มีแร่ธาตุต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ถ้าด้านหลังเราจะเห็น มันจะมีควันอยู่เลย เราสามารถเห็นผลึกกำมะถันได้จากที่นี่อีกด้วย ก็ต้องมาได้ด้วยตาตัวเองนะ มันสวยมากเลย แต่ถ่ายรูปก็ดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ แต่แบบ พอมองด้วยตาตัวเองอ่ะ มันดูแบบอลังการยิ่งใหญ่มาก แต่ได้กลิ่นแบบก๊าซตลอดเลย เหมือนไข่เน่าจริงๆ แล้วความสำคัญของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ การปีนเขา ในอุทยานแห่งชาติ yangmingshan เนี่ย จะมีเส้นทางการปีนเขาอยู่หลายเส้นทางมาก แล้วในแผนที่ของเขาอ่ะ มันก็จะมีบอก ระยะความสูงต่างๆ บอกเส้นทางการปีน บอกข้อมูลที่ควรรู้ ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมาปีนเขามากๆเลยนะ ต้อง ยืนอย่างมั่นคง เพราะทางมันชันแบบมหาศาลมาก นี่ก็อยู่กันที่ทุ่งหญ้านะ อดดูควายเลย นี่ ปิดนะครับ ทางไปดูควาย เขาบอกว่าอากาศมันร้อน เดี๋ยวควายฆ่าคน เราจะเห็นควายอยู่ตรงมุมนู่น
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน
ตอนนี้ก็อยู่กันที่เหลิงสุยเคิงกันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปสะพานไม้กันนะ เรากำลังจะถึงละ ทะเลสาบนม นี่ เดี๋ยว เห็นคนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นกันดีกว่า ระยะทางน่าจะประมาณ2 โล น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะ นี่นะ เราก็ขึ้นมาแล้ว เรามาดูวิวฝั่งที่ไทเปกันดีกว่า คือถ้าเกิด ไม่มีหมอกนะ จะสวยมากเลย แล้วน่าจะเห็น ไทเป เต็มเมืองเลย ซึ่งตอนนี้ก็ เมฆหมอกบัง ตอนนี้ก็นั่งพักกันที่เซเว่นนะ แล้วเดี๋ยวไป tamsui นั่งแท็กซี่ไปที่ beitou สถานี beitou แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าต่อไป ตอนนี้กำลังจะไปสถานี beitou station หลักที่เรานั่ง Uber มาสถานี beitou เดี๋ยวเราจะนั่งต่อไป ที่สถานี tamsui ก็คือจุดหมายปลายทาง สายสีแดงเนี่ยเป็นสายที่สวยระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า มันเป็นสายที่ออกนอกเมือง แล้วก็ถ้าด้านหลังอ่ะจะอยู่เลียบแม่น้ำอ่ะ tamsui ผมมาเป็นรอบที่2แล้วนะ มา tamsui ไปรอบที่2ละแต่ก็ดูดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ภูเขาหลังก็สวย ของกินก็เยอะคนก็เยอะ ดูวุ่นวายดิ
喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心它蹦蹦跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。妹妹，你怎么不照顾弟弟？你要照顾弟弟呀。来，弟弟来，过来这边。
ไหนเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนานะครับ ไม่มีคน ตอนแรกไม่มีคนก็เลยมาสั่งแต่ตอนนี้พอสั่งปุ๊บคนเพียบเลย แต่ก็รอคิวอยู่